มาส่งแม่วารีเข้านอนนะคะ ไปแล้ว ขณะนี้เวลา 22 นาฬิกา เกือบจะ 5 ทุ่มแล้ว ยายมาส่งแม่วารีเข้านอนนะคะ ต้องดูโซ่ดีๆ เนาะ 4 ทุ่มจะ 5 ทุ่มแล้วนะคะ มีเด็กข้างบ้านส่งเสียง อันนี้เด็กข้างบ้าน เด็กข้างบ้านขอกินอย่างเดียวเลย อันนี้เด็กข้างบ้านนะคะ ยังไม่นอนนะคะ รอแม่วารีกลับ